ว่านิ่งๆอ่ะน่ะตี 4ตี 5หมดจ้ะ
เอ็นดูวีนาเสมอ
ฉันคอแข็งไปก่อนค่ะ ใช่
พอเคยพูดไว้ในหลาย
เออ
ๆ ที่ว่าถ้าวันนี้พอไม่ได้กลับมาประกวดอ่ะ
เก็บของค่ะเสร็จแล้วลูกเก็บของแล้วก็ตรวจดูเช็คดูอะไรตัวเองนะคะให้เรียบร้อยขาดเหลืออะไร
คนที่พออยากจะเชียร์แล้วก็อยากจะให้ ได้เป็นผู้ชนะก็คือวีนาแพร respect น้องในเรื่องของการต่อสู้การไม่ยอมแพ้ต่อความฝัน
ไม่ไปโรงแรมแล้วนะแต่พี่ไปส่งสิ พวกช่างลืมหมด
อันนี้คือสาบานจากหัวใจ
ลืมหมด
ไม่ได้พูดเพราะว่าเห็นว่ามีด้อมวีนาอยู่ในนี้หรืออะไรก็แล้วแต่
ไปถ่ายรูปข้างนอกได้แต่ว่าไม่ขึ้น
เราเคยพูดจริง ๆ ว่า
เพราะว่าโดยมารยาทแล้วเนี่ยเขานัดเรา 6 ทุ่มเราต้องขึ้น 6 ทุ่ม
ถ้ามันไม่ใช่ถ้าเราไม่ได้กลับมาปีนี้เราไม่ได้เป็นคู่แข่งกัน แล้วยังคงเป็นแค่
ถ้าเราขึ้นก่อนมันเป็นการกดดันเขา
คนดูนางงามคนหนึ่งอะ เราอยากให้น้องชนะเพราะเราเห็นถึง
คนบันไดได้แต่ไม่ต้องขึ้นนะลูกนะ ก็พี่กำหนดอยู่แล้วว่า
ความพยายามอะเราแพ้ให้กับความพยายามที่น้องมีให้
ใช่ ขึ้น เพราะว่าฝรั่งอ่ะเขามาถามพี่แล้วว่าเขาผิดที่เขาทำช้าหรือเปล่าเราต้องไปลอง
กับการประกวด ในฐานะของนางงามคนหนึ่งอะมัน มีไม่กี่คนหรอกที่มันจะทุ่มเทกับความฝันของตัวเองได้ขนาดนี้แล้วก็สู้ได้ขนาดนี้ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าแพรอยู่ในจุดที่
เพราะฉะนั้นเขานัด 6 ทุ่มก็ไป6 ทุ่มใช่ไหมเนาะ เอาตามมารยาทฝรั่ง โอเค กรรไกร เอากลับไปกรุงเทพด้วยแน่เลยของฉัน
จะจิกหน่อยหัวหนูไม่
อยู่ในนี้ปะ
เอามาคืน
อ๋อเนี่ยหนูสีแล้ว
เอาเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
แล้วก็เอาสายไปจะเอาสายเก็บเงินหรือสายหาย
คือ แพรอยู่ในจุดที่
เพราะฉันเคยให้เอาสายใส่ไปเวลาเราก็เดินหาเจอ
เราเคยประสบความสำเร็จมาแล้วเราเคยได้เป็นตัวแทนประเทศมาแล้ว เราเคยผ่านจุดของความการได้ fulfill มาแล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็อย่าลืมเอาถ้าไม่เอาแล้วของที่ลืมไว้
แต่ว่าน้องอ่ะยังไม่เคยผ่านจุดนั้น
เสร็จพี่เลี้ยงทองพี่ยา
ถ้าวันนี้แพรไม่ได้กลับมาประกวด
เพราะว่าตอนนี้ทำมา10 ปีฉันมีของมือสองขายประมาณ2 ล้าน
เราจะเชียร์วีนาอย่างสุดหัวใจเลยเพราะเรา respect ในความตั้งใจในความไม่ท้อความพยายามความสู้
จากการลืมไปทุกๆปีฉันรวย จริง ลืมทุกปี ฉันจัดมา10 ปีฉันมีของประมาณ
แต่พอวันนี้เราอยู่ในฐานะของในบทบาทของผู้เข้าประกวดด้วยกันอ่ะเรามีความฝันเดียวกัน
2,000 ชิ้น ขยันลืมจริงๆเอานะคะเดี๋ยวรอสัญญาณจากพี่ปุ๊กนะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปพร้อมกัน
เราก็ ยังคงให้กำลังใจน้องลึกๆซึ่งกันและกัน
อย่าลืมจอยๆนะคะ
เพราะว่า
จอยๆวันนี้เราไม่มีอะไรเยอะเลยน้องสบายร้องเพลงแล้วไม่ต้องพักเลยนะ
เรารู้ว่าแต่ละคนจะต้องเจอต้องเผชิญกับอะไรบ้าง
ไม่เหนื่อย
แล้วก็มันไม่ได้ง่าย
ก่อนส่งกลับกรุงเทพเรามาจอยกันที่ภูเก็ตก่อนนะ
ที่จะต้องมาเป็นวีนาในวันนี้ ไม่ง่ายที่จะเป็นแพรวในวันนี้
วันนี้เรา
ต่างคนต่างมีเรื่องราว
จะสนุกกันเพราะฉะนั้น
ผ่านอุปสรรค
ที่ผ่านมาเราถือว่าเป็นการเก็บประสบการณ์
ผ่านเส้นทาง มาเยอะมาก ทั้งคู่แล้วแพรวก็วีนาแล้วทั้งแพรวแล้วก็วีนากำลังต่อสู้กับ
จะได้ คิดถึงภูเก็ตอีก
ความฝัน ซึ่งมีเป้าหมายเดียวกัน ท้ายที่สุดแล้วในวันนั้นพอไม่รู้ว่าใครจะเป็นโชคชะตาจะแบบกำหนดให้ใครได้สวมมงกุฎของ Miss Universe Thailand ปีนี้ แต่พออยากบอกว่า มันรู้สึกสมศักดิ์ศรีแล้วก็สมเกียรติกับการได้เป็นนางงามครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาต่อสู้อยู่บนเวทีเดียวกันกับคนที่ตั้งใจและทุ่มเทมากพอๆกัน เพราะฉะนั้นคือบางคนแบบว่า คือแบบ แค่อยากฝากไปถึงคนที่คอยแบบคอยกันแนะกันแหนคอยว่าหรือคอยซ้ำเติมหรือคอยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า รักก็รักกันไปเลย ไม่ชอบก็เข้าใจแต่ว่าอย่ามา พูดคุยหรือซ้ำเติมหรือใช้คำที่มันไม่น่ารักต่อกัน ไม่จำเป็นต้องไปด่าทอกันเลยค่ะ เพราะว่าเราอะตัวนางงามเองอะมันไม่ได้มีอะไรกัน มันไม่ได้มีอะไรกันเลยอย่างเงี้ยคือไม่อยากที่จะให้คือถ้าแบบเห็นว่าไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยลองมองข้ามลองอะไรก็ได้คือเข้าใจแหละว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครที่จะต้องแบบว่าทำให้เราพอใจ 100% แต่แบบบางทีก็มองข้ามกันไปเหอะหรือถ้าเกิดสามารถที่จะช่วยกันได้ที่จะทำให้ ตรงนั้นนะพื้นที่ในโซเชียลมีเดียมันดูเบาลงได้มันดูเป็นมิตรมากขึ้นได้อะตัวนางงามเองเราก็จะได้รู้สึกสบายใจแต่บางทีเราเองก็เชื่อว่าทั้งแพรวและวีนาเราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือไปบอกว่าพี่อยากพิมพ์แบบนี้พี่อยากพิมพ์แบบนี้มันร้อยพันคนมากๆอะแต่แค่อยากจะบอกว่า เรา support กันในแง่ของ positive ดีกว่าเชิง positive กันดีกว่ามันจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องการคนที่อยากจะได้ตัวแทนประเทศ ไปทำหน้าที่บนเวที Miss Universe เราอยากได้ตัวแทนประเทศไทยอยากได้ Miss Thailand ซึ่งไม่รู้หรอกว่าจะเป็นใครท้ายที่สุดแล้ว SDN น่ะในฐานะของคนที่ประกวดนางงามในฐานะของแฟนนางงามทุกคนก็ต้องเชียร์ตัวแทนประเทศอยู่ดีหรือถ้าจะไม่เชียร์อันนี้ก็เข้าใจได้ แต่อะถูกไหมล่ะ มันจะเป็นไปได้เหรอที่บอกไม่เอาแล้วไม่พูดแล้วไม่อยากดูแล้วมันไม่ใช่คนที่เรารักแต่คนที่รักนางงามอะท้ายที่สุดแล้วคุณจะไม่เชียร์เหรอ ถูกไหมมันไม่จำเป็นต้องมาแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยอะอยาก ให้ช่วยแบบแบบถ้าช่วยกันได้ก็พยายามเบากันนิดนึงลดอคติลงมองข้ามหรืออะไรกันแต่ซึ่งเข้าใจหมดทุกอย่างเข้าใจทุกคนเลยว่าฉันรักของฉันฉันอยากจะปกป้องคนของฉันเข้าใจมากๆแต่มันมีวิธีการที่จะ support และทำให้สังคมของการเชียร์นางงามมันดีขึ้นได้อะ เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละมันถ้าวันนี้ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย ยังไงก็เชียร์วีนายังไงก็อยากให้น้องได้อยากให้น้องสมหวังสักทีจากใจของคนที่สู้มาเหมือนกัน
แต่งหน้าของเราเราสามารถแก้ได้เรา
รักและเคารพแบบ respect มากๆในความพยายามนี้ respect มันไม่มีใครจริงๆที่จะ พยายามได้เท่ากับ ผู้หญิงคนนี้อีกแล้วอะคือสู้มากแล้วยิ่งมาเห็นเมื่อวานยิ่งมาเห็นตลอดระยะเวลาการเก็บตัวคือเห็นมาตลอด เห็นมาตลอด แล้วก็ว้าวกลับมาตลอดแต่แบบ มันอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถที่จะแก้เอาสิเพราะว่าอย่างนั้นคือเราจะกลับมาทำไมเราจะมาทำตัวเองให้เล็กทำไมเพราะเราก็อยู่ในฐานะของผู้เข้าแข่งขันเหมือนกันเราอยากได้ความฝันเดียวกันก็ขอใช้ ครั้งนี้ก็คืออยากจะแบบในเมื่อกลับมาแล้วตัดสินใจที่จะกลับมาแล้วก็อยากจะสู้ให้มันเต็มที่ให้มันสมเกียรติสมศักดิ์ศรีที่สุด สุดท้ายแล้วนะวันนั้นอีก7วัน8วันข้างหน้า ไม่รู้หรอกว่าเขาก็จะประกาศชื่อใครว่าจะได้เป็น Miss Universe อาจจะไม่ใช่เราทั้งสองคนก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นอาจจะเป็นเดลอาจจะเป็นพลอยอาจจะเป็นกิฟอาจจะเป็นใครก็ได้ที่ไม่รู้โผล่ขึ้นมาแต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องยินดีกับคนที่จะได้ตำแหน่งแล้วก็ช่วยกัน support เขาในฐานะของ Miss Thailand บนเวที Miss Universe อยู่ดี
จากที่เขียนอายไลเนอร์ไม่เป็นก็เชิดเขียนเป็นเฉย กลับมารอบหน้า
นั่นแหละ
เอ้ยเดี๋ยวรอบต่อไปกูไปเป็นช่างแต่งหน้าแล้วนะช่างแต่งหน้า รับงานดีกว่า แล้วมีใครใส่สีมา
ส่วนตัวแพรวเองก็อีกครั้งหนึ่งก็คืออยากบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อวาน ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจที่ support ไม่ซ้ำเติม แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าแพรวโอเคขึ้นแล้วเรื่องเมื่อวานมันจบไปแล้วให้มันเป็นเรื่องของเมื่อวานอดีตคือจบแล้วสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจมันเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวที่เดี๋ยวแพรวต้องจัดการกับมันเองด้วยตัวเอง วันนี้ moment นี้คือ moment ที่สำคัญที่สุดณปัจจุบันนี้คือสิ่งที่เราต้องโฟกัสพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่เราก็ค่อยเริ่มต้นกันใหม่อะไรเงี้ยอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวัน final แพรยังมีเวลาและแพรก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง ล่าช้าหรืออะไร เรายังมีเวลาแล้วก็แพรก็จะสู้ จนถึงวินาทีสุดท้ายมัน แพรก็จะไม่ยอมจนกว่าเขาจะประกาศชื่อว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะ เนอะ เนอะเนอะ กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปแล้วนะเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบน 18:30 แล้ว 18:30 แล้ว แค่นี้แหละอยากฝากไว้แค่นี้เลย อยากฝากไว้แค่นี้เลย หุยคนดูเยอะมากเลยอะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ Thank you thank you thank you.